แม่หนาววะ
เฮ้ยหนาว ออกมาว่ามันมันสิบ่หนาววันมันก็หนาว
ฮะ เจ้าข่อยยังห่มเจ้าข่อยยังใส่เสื้อหนาวนี่เจ้าเคยเห็นข่อยใส่เสื้อหนาววะนี่
ที่เขาไปนอนในเฮียนอยู่
ฮะ
ที่เขาไปในเฮียนอยู่
เออเขาไปนอนในเฮียนหนาว
หนาว
หนาวหนาว เจ้าข่อยยังใส่เสื้อกันหนาวนี่ ธรรมดาข่อยเคยใส่เสื้อกันหนาวบ่นี่ควรน่ะ
หนาวหนาว
เสื้อกันหนาว นะ เด้
เขาไปนอน เด็กหน่อย
ฮะ
เขาไปนอนเล่นน้ำเด็กหน่อยอยู่ใน
เออเขาไปนอนเล่นน้ำเด็กน้อยไป ฝนฝนฝนลิ้นพร้อมนี่นี่
บ้านออกมามัน ฮะ
ฝนลิ้นพร้อม
เออ ว่ามันสิบ่หนาวสิดอก
ไป
ว่ามันสิบ่ลม
อืมมันล่มมันฝนพร้อมนี่ ป้าดอุปกรณ์ อุปกรณ์คือหลายแท้
ฮะ ขายอาหารน่ะ
เศร้าแล้วบ่ ฮะ
เออ
ดีขึ้นแล้ว
เออ
โอ้เจ็บท้อง ดีขึ้นแล้วพี่น้อง
มันบ่หากมันบ่เป็นหยัง
อืมเราหากซื่อๆ ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียด ผู้เฒ่าอาหารบ่ย่อย
เอ้ยล่ะ นุ่งผ้าให้นี่เด้อ
ไป เออ
มันอากาศร้อนมันมาหนาว
ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว
ฮะ
ใส่เสื้อแขนยาวให้มันแล้ว
เออเดี๋ยว